มาดูกันดีกว่านะครับตัวละครที่โชว์ผลงานเทพเกินคาดหมายนะครับในศึกการปะทะกับจักรพรรดิคนนี้จะมีตัวละครไหนบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง One Piece ทั้งหลายเลยสำหรับ One Piece นั้นนะครับในภาคของโอนิงะชิมะครั้งนี้นะครับหรือว่านะครับในภาควาโนะนี้เนี่ยมีหลายตัวละครเลยนะครับที่ทำผลงานดีเกินคาดนะครับในการต่อสู้กับศึกจักรพรรดิครั้งนี้วันนี้ผมก็เลยมานำเสนอนะครับเหล่าตัวละครที่โชว์ผลงานดีซะเหลือเกินนะครับเกินกว่าที่ทุกคนคาดเอาไว้บางคนเนี่ยก็กะไปแล้วแหละว่าผลงานมันต้องดีแต่ว่ามันก็ดีเกินกว่าที่เราคาดไว้จริงๆนะจะมีตัวละครตัวไหนบ้างจะมีตัวละครที่คุณชื่นชอบหรือไม่นะครับลองคิดไว้ก่อนและไปรับชมนะครับความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยเกือบลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่งั้นจะพลาดความสนุกความมันเหล่านี้ไปรับชมกันเลยครับเริ่มต้นที่คนแรกนะครับสำหรับมัลโก้เป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่มาว่าเซอร์ไพรส์แล้วใช่ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่คาดคิดแล้วครับว่าพี่แกจะมาในศึกโอนิงะชิมะครั้งนี้แต่ที่เซอร์ไพรส์มากกว่านะครับคือฝีมือกับความสามารถของพี่แกคือก่อนหน้าเนี่ยพวกเราก็คาดไว้แหละครับว่ามันก็ควรจะอยู่ในระดับมือขวาใช่ไหมก็คือถ้าจะสู้กับคิงเนี่ยก็คงจะอยู่ในระดับที่มันสูสีนะครับก็คือไม่ได้มากกว่าหรือน้อยกว่าสักเท่าไหร่แต่พอมาสู้จริงแล้วในศึกโอนิงะชิมะปรากฏว่านะครับพี่มัลโก้นกสุดเฟี้ยวของเรานั้นนะครับกลับโชว์ผลงานได้โดดเด่นเกินกว่าใครเลยนะครับเพราะสามารถยับยั้งไม่ว่าจะเป็นมือขวามือซ้ายนะครับของไคโดได้อย่างคิงแล้วก็ควีนสามารถสู้ยื้อได้ในระยะเวลาที่นานเลยคิดดูแล้วกันว่าหากเราไปเทียบนะโซโลปะทะกับคิงโซโลยังแทบแย่เลยนะครับในการต่อสู้ตัวต่อตัวแต่ทางด้านของมัลโก้นั้นสามารถต่อสู้นะครับคิงกับควีนได้นะครับยับยั้งพร้อมกันถึง2คนจึงนับได้ว่ามัลโก้นั้นนะครับโชว์ผลงานได้โดดเด่นนะครับคือเกินคาดแล้วล่ะกับการต่อสู้ครั้งนี้โดยตอนนี้นะครับก็คือยังไม่ได้มีบทบาทการต่อสู้ต่อแต่เชื่อได้เลยแหละว่าหากจะมีการต่อสู้ต่อนะครับมัลโก้นั้นนะครับจะโชว์ผลงานได้ดีอีกเช่นเคยนะครับเพราะด้วยพลังการรักษาของพี่แกที่มันเทพซะเหลือเกินนะครับสู้พักแป๊บเดียวนะครับก็สามารถกลับมาเก่งนะครับกลับมาตบนะครับลูกน้องของไคโดได้ต่อมาต่อที่คนที่2นะครับสำหรับยามาโตะอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เปิดตัวมาตอนแรกเนี่ยพวกเราก็คิดว่าก็ไม่น่าจะเก่งสักเท่าไหร่หรอกก็คงจะมีฝีมือระดับหนึ่งเนื่องจากว่านะครับยังไม่สามารถปลดล็อกกุญแจนะครับที่ไคโดขังตัวเองได้เลยแต่พอมาต่อสู้จริงๆแล้วนะครับโอเคอาจจะไม่มีฮาคิเกราะขั้นสูงนะครับในการจัดการตรงนั้นแต่เธอดันมีฮาคิราชันสุดแข็งแกร่งนะครับที่สามารถต่อกรหรือต่อสู้นะครับกับพ่อตนเองนะครับได้อย่างดีเลยอีกไหนนะครับพลังผลปีศาจของเธออีกเป็นพลังผลปีศาจพันสัตว์มายานะครับผู้ปกป้องประเทศวาโนนะครับคือดีกรีทุกอย่างครบเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับลูกของไคโดพลังผลปีศาจนะครับและทางด้านฮาคิราชันของเธออีกคือครบทุกอย่างและการต่อสู้ที่เธอนั้นนะครับทำการยื้อเวลาไม่ให้ไคโดนั้นไปจัดการคนอื่นในโอนิงะชิมะอีกนะครับจึงนับได้ว่าทำผลงานเกินคาดนะครับกว่าที่พวกเราคิดเอาไว้ มาต่อที่คนที่3นะครับสำหรับควีนนะครับควีนเป็นตัวละคร1ตัวนะครับที่ผมนั้นรู้สึกทึ่งเหมือนกันนะกับความสามารถของพี่แกนะครับคือตอนแรกเนี่ยคิดว่าอาจจะด้อยกว่าคิงเยอะนะครับคือ feel แบบเบอร์3อะไรพวกนี้แต่ถ้าหากนับรวมจริงๆแล้วนะครับควีนนั้นถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆในศึกครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ไคโดนะครับหรือว่า gadget ต่างๆนะครับที่ออกมามากมายเลยอย่างตอนล่าสุดตอนสู้กับซันจินั้นเราได้เห็นนะครับมุมแปลกๆของเจ้าควีนนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ถ้าพูดถึงพลังความสามารถต่างๆนะครับโดยส่วนตัวคิดว่าควีนนั้นก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคิงเลยด้วยซ้ำนะครับคืออยู่ในระดับนะครับโอเคอาจจะไม่สามารถต่อกรสู้กับคิงได้แต่เชื่อว่านะครับก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะครับด้วยความที่ว่ามันดูติงตองหลายคนก็เลยดูประเมินนะครับความสามารถของควีนนั้นต่ำไปแต่ถ้าพูดตามตรงแล้วก็นะครับควีนเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่โคตรจะแข็งแกร่งเลยล่ะในเรื่องวันพีซนะครับและแน่นอนบทบาทของเขานั้นนะครับก็น่าจะเยอะมากกว่านี้นะครับรอเพียงแค่แบบว่าพวกเรานั้นนะครับดูอีกทีว่าเวลาเขาจัดเต็มนะครับหรือว่าเอาจริงๆสุดๆแล้วจะเป็นอย่างไรมาต่อที่ต่อไปนะครับอันนี้มัดรวมเลยเนาะสำหรับอินุอาราชิแล้วก็เนโกะมามูชิถ้าพูดถึงนะครับในเหล่าบรรดา9ปลอกดาบแดงใครสร้างผลงานได้ดีที่สุดผมต้องยกให้อินุอาราชิกับเนโกะมามูชิเลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้เราก็คิดว่าคินเนมอนนั้นน่าจะมีบทบาทที่ดีสุดๆเลยนะครับแต่พอมาเทียบกับพี่เหมียวนะครับกับพี่หมาเนโกะแล้วก็อินุอาราชิปรากฏว่านะครับเหมียวกับหมา2ตนนี้นะครับกลับสร้างผลงานได้ดีมากๆเพราะสามารถคว่ำนะครับแม่ทัพของกลุ่มโจรสลัดไคโดกับบิ๊กมัมนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าแจ็คเอยนะครับหรือว่าเจ้าเปโรเปโรไปได้นะครับด้วยการใช้ร่างซูลองนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยถ้าพูดถึงว่าในก้าวปอกดาบแดงเนี่ยพวกเราก็ไปมุ่งเป้านะที่คิเนมอนหรือแม้กระทั่งนะครับเดนจิโร่มากกว่าแต่ดูจากผลงานของอินุอาราชิกับเนโกะมามูชิในตอนนี้บอกเลยแหละครับว่าสอบผ่านแน่นอนนะครับประการที่สามารถคว่ำนะครับคนระดับแม่ทัพของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมกับไคโดนะครับที่เป็นนะครับของกลุ่มจักรพรรดิได้ขนาดนี้มาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับโมโมโนสุเกะนะครับถ้าพูดถึงใครนั้นร้อนแรงที่สุดนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับโมโมโนสุเกะนะครับด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้นะครับเป็นเพียงแค่เด็กกระโปรงหื่นๆคนหนึ่งเท่านั้นแต่ปัจจุบันนะครับกลายเป็นโคตรมังกรนะครับด้วยการที่ว่ากินพลังผลปีศาจเทียมที่ดร.เวก้าพังนั้นสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ได้นะครับทางด้านของชิโนบุนั้นช่วยเหลือจนทำให้เขานั้นกลายเป็นคนอายุ 28 ปีจึงกลายเป็นโคตรมังกรในตอนนี้และบทบาทของเขานั้นก็เริ่มจะโดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการพาลูฟี่ขึ้นไปต่อสู้กับไคโดแล้วหนึ่งหรือล่าสุดกับภารกิจสุดยิ่งใหญ่นะครับจะต้องแบกเกาะโอนิงะชิมะไว้นะครับทั้งเกาะเพื่อไม่ให้เกาะนี้นะครับหล่นลงไปนะครับทับผู้คนนะครับประเทศวาโนนะครับซึ่งเป็นภารกิจที่สำคัญมากๆจึงนับได้ว่าโมโมเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะครับที่โชว์ผลงานได้โดดเด่นนะครับเกินกว่าที่คาดคิดเอาไว้ในศึกจักรพรรดิครั้งนี้แล้วก็มาต่อที่คนต่อไปสำหรับซันจินะครับโอ้โหอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะเพราะว่าอย่างตอนล่าสุดเลยเนี่ยบทบาทโดดเด่นมากๆคือบทบาทพี่แกนะมันโดดเด่นมาตั้งแต่เริ่มภาคและไม่ว่าจะเป็นการใช้ชุดเรดสูทนะครับที่แบบโหดสุดๆเลยพัฒนาตัวเองไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการล่องหนการโจมตีการตั้งรับที่โคตรจะรุนแรงเลย และไหนพี่แกนั้นนะครับจะเป็น the แบกนะครับในการแบกโซโลนะครับไปไหนมาไหนก็คือ feel ช่วยเหลือโซโลนี่แหละก็คือเป็นอะไรที่แบบบทเด่นมากๆและล่าสุดนี้นะครับต่อสู้กับควีนอีกไม่หนำซ้ำนะครับพลังของพี่แกตื่นมาอีกพลังความเหนือมนุษย์นะครับถูกปลุกขึ้นมานะครับแบบว่าขากระดูกหักไปอย่างนี้โดนเตะโดนกระตืบนะครับแบบกระดูกกระเดี่ยวนะครับไม่ไหวแล้วนะครับก็สามารถฟื้นฟูกลับมาได้เหมือนเดิมเรียกได้ว่านะครับเหมือนมีชีวิตใหม่ละในการต่อสู้นะครับต่อให้ถูกกระทืบจนเจ็บแค่ไหนก็สามารถกลับมาต่อสู้ได้ใหม่นะครับเป็นพลังที่โคตรจะขี้โกงเลยที่ซันจิได้รับมาจากการต่อสู้ครั้งนี้นะครับซึ่งก็ตอบได้เลยแหละครับว่าในศึกภาคนี้นะครับหากทำผลงานแค่นี้เนี่ยก็เกินคาดกว่าทุกคนคิดไว้แล้วเพราะก่อนหน้านี้นะครับพวกเรานั้นก็ไม่คาดคิดแหละครับว่าซันจิจะมีบทบาทได้ขนาดนี้เพราะว่าภาคของซันจิเนี่ยมันผ่านไปแล้วไงทุกคนก็เลยแบบว่ามองข้ามในตัวซันจิไปไม่คิดว่าซันจิจะมีบทบาทนะครับที่โดดเด่นได้นะครับเกินกว่าที่เราคาดฝันเอาไว้มาต่อที่คนต่อไปสำหรับโซโลนะครับอีกหนึ่งลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนะครับที่บทโดดเด่นเหลือเกินคือถ้าหากโซโลเนี่ยไม่ได้ไปต่อสู้กับไคโดผมว่าผมจะไม่ใส่มานะเนื่องจากว่าพวกเราก็คาดไปอยู่แล้วแหละว่าโซโลนั้นก็คงจะได้ต่อสู้กับคิงในฐานะมือขวาของจักรพรรดิแต่ที่มันแบบว่าโดดเด่นเหลือเกินนะครับแบบว่าดีเกินกว่าที่พวกเราคาดคิดเอาไว้กับการที่โซโลนั้นนะครับได้ไปต่อสู้นะครับกับทางด้านของไคโดนะครับบนตัวดาดฟ้าของปราสาทโอนิงะชิมะและยังไม่สามารถสร้างบาดแผลกับไคโดได้อีกนะครับโอ้โหเท่านี้ผมว่าโคตรกำไรคนดูเลยนะผมรอฉากนี้อนิเมะมากๆเลยนะครับเพราะเป็นฉากที่มันเท่สุดๆเลยของทางด้านโซโลเราจะได้เห็นฝีมือของเขานะครับแบบจัดเต็มนะครับกว่าที่พวกเรานั้นเคยเห็นมาก่อนเลยคือผมว่าเนี่ยมันเป็นฉากนะครับที่ฉากหนึ่งที่เราได้เห็นเลยแหละครับว่าโซโลเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีรูปแบบการโจมตีที่รุนแรงและเขานั้นเป็นคนที่ใจสู้สุดๆเลยการโจมตีของเขานั้นนะครับถึงกับได้รับคำชมนะครับกับไคโดแหละครับว่าเนี่ยว่าโซโลเนี่ยทำได้ดีเกินแล้วกับการที่สร้างบาดแผลให้เขาขนาดนี้นะครับมันก็เป็นเครื่องหมายการันตีว่าโซโลนั้นนะครับโชว์ผลงานได้เทพเกินกว่าที่พวกเราคาดคิดเอาไว้ในศึกครั้งนี้มาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับนามินะครับหลายคนสงสัยว่านามิโชว์ผลงานได้ดีเกินคาดเลยเหรอเกินคาดแน่นอนนะครับพอเธอนั้นได้ซุดเข้ามานะครับมาเป็นพรรคพวกนะครับหรือว่าคู่หูของเธอเรียกได้ว่าก็ไม่มีอะไรสามารถจะหยุดนะครับนามิได้อยู่แล้วเพราะด้วยพลังความสามารถของเธอในตอนนี้นะครับบอกเลยแหละครับว่าโคตรจะโหดเลยมีสุดยอดอาวุธนะครับที่เป็นอดีตอาวุธของบิ๊กมัมอยู่กับตัวและการที่เธอนั้นมีความสามารถในการรู้สภาพอากาศจึงเป็นแบบว่าอะไรที่โคตรจะ combo ความจอยเลยนะแบบว่าความสามารถของเธอนะครับที่เธอนั้นสามารถควบคุมอากาศได้โจมตีอากาศได้นะครับและการที่เธอนั้นสามารถจัดการน้องอุนติให้สลบไปได้อันนี้เนี่ยก็คือเกินคาดทุกคนอยู่แล้วนะครับการที่นามินั้นสามารถล้มนะครับ1ใน6ล่องนภาได้ขนาดนี้แถมมีบางฉากนะครับที่สามารถสร้างความปั่นป่วนนะครับให้กับบิ๊กมัมได้ด้วยก็เลยนับได้ว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่โชว์ผลงานได้ดีเกินคาดแล้วก็มาที่คนสุดท้ายนะครับสำหรับนิโคโรบินนะครับโรบินเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่มันเก่งมานานแล้วแต่ว่าบทบาทนั้นไม่ค่อยจะดันเจ๊แกสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าล่าสุดเราได้เห็นนะครับโรบินร่างปีศาจนะครับที่แบบโอ้โห นี่มันโรบินจริงหรือเปล่าจากหญิงสาวแสนสวยนะครับกลายเป็นโคตรปีศาจนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่เกินคาดกับพวกเรามากๆเลยนอกจากการที่โรบินนั้นนะครับจะสามารถโค่นล้มนะครับ1ใน6ร่องนภานะครับอย่างแบล็กมาเรียได้เราได้เห็นร่างใหม่นะครับของโรบินเสียทีนะครับและเป็นพลังที่ผมว่าเข้ากับเธอนะและเป็นพลังนะครับที่แบบว่ารอมานานแล้วเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะทราบแล้วครับว่าโรบินนั้นน่ะก็คือมีพลังผลปีศาจใช่ไหมที่มันเทพอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าบทมันไม่ค่อยส่งเจ๊แกสักเท่าไหร่นะครับแต่ตอนล่าสุดเราได้เห็นเลยเธอใช้พลังผลปีศาจของเธอนั้นได้จัดเต็มนะครับอีกไหนพลังความสามารถของเธอนั้นมันควรค่ามากๆเลยนะครับกับพลังหรือว่าฉายาที่ได้รับมาก่อนหน้านี้จนกลับกลายเป็นว่านะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งศึกเลยนะครับที่โรบินทำผลงานได้ดีหากย้อนกลับไปนะครับในบรรดาทุกศึกผมว่าศึกนี้เนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับเท่าที่เราเคยเห็นโรบินในการต่อสู้มาก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเหล่าตัวละครนะครับที่บทนะครับโดดเด่นนะครับหรือว่าดีเกินกว่าที่พวกเราคาดเอาไว้นะครับซึ่งแน่นอนจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีตัวละครมากกว่านี้อีกนะแต่ว่าผมก็เอาที่มันหลักๆเด่นๆจริงๆซึ่งตัวละครพวกนี้ที่ผมพูดมานะครับประเมินได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าพวกเขานั้นมีบทโดดเด่นมากๆเด่นกว่าที่พวกเราคาดคิดเอาไว้นะครับจากก่อนเริ่มนี้นะครับคือบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าน่าจะเด่นแหละแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเด่นขนาดนี้เลยหรอนะครับแต่เพื่อนๆคิดว่ามีตัวละครตัวไหนนะครับที่มันบทโดดเด่นซะเหลือเกินก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยและหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ